อ่าสวัสดีครับนี่ผมพุทธครับวันนี้ก็เป็นวันที่ห้าธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะฮะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตมาเก็บข้อมูลในการทำทุเรียนในรูปแบบของผมเองในการทำสวนใช้เองเอ้ยไม่ใช่ทำปุ๋ยใช้เองในรูปแบบการเล่นแร่แปรธาตุเนาะก็คืออย่างที่ผมบอกว่า ผมใช้แค่ตัวน้ำปลาหมักนะก็คือจุลินทรีย์นั่นแหละ จุลินทรีย์อะไรก็ได้ใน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 ธรรมชาติไม่มีอะไรเก่งกว่าใครนะมีแค่จุลินทรีย์อย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราหาอะไรก็ได้เอามาใช้ และทีนี้มันมีอะไรที่ดีขึ้นก็คือตัวแรกประจุไฟฟ้า อ่าเราเราต้องไปศึกษา ในการปลดปล่อยธาตุอาหารให้ต้นไม้เนาะมีจุลินทรีย์ปลดปล่อยให้ถ้าเราใส่ปุ๋ย เอ็น พี เค ไปเนี่ยมันจะไม่ได้กินหรอกนะต้นไม้มันต้องรอจุลินทรีย์ อ่าเพื่อที่จะย่อยอ่าแล้วก็กินกินอ่าเคมีเนี่ยแล้วก็ย่อยให้เป็นธาตุอาหารแล้วก็มีประจุตรึงตรึงก็คือเขาจะแลกประจุกันกับหมวกรากปลายรากอะไรตรงนั้นเนาะแล้วผมไม่ได้รู้ตรงนั้นนะผมไม่ได้เรียนผมเรียนก่อสร้างผมจบก่อสร้างแต่ผมทำสวน และผมทำไปในรูปแบบที่ผมไปมาสุดแล้วเรื่องอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยไม่การใช้ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยเป็นสิบปี สุดท้ายผลผลิตออกมาไม่ดีนะออกออกได้ออกไม่ดีทำได้ทำน้อยๆทำได้นะแต่ทำมาก ทำมากเราต้องมาเติมเพราะฉะนั้นผมมาเจอในระบบที่ ทำปุ๋ยใช้เองโดยการเติม เอ็น พี เค นิดเดียวและหมักแค่ เจ็ดแปด วันใช้ได้เลย แล้วก็มีการหมักอ่าก็คือปุ๋ยเม็ดเท่านี้แหละเอามาหมักเป็นทั้งสูตรน้ำสูตรแห้งพ่นก็ได้เป็นฮอร์โมนหลักล้านได้เลยนะเพราะว่ามันมีให้ครบ มีจุลินทรีย์มีแร่นะมีที่อยู่เพราะนั้นเราต้องปรับโครงสร้างอย่างที่ผมพยายามทำลงไปในคลิปตลอดตลอดหลังอย่างเนี้ย ผมก็ถ่ายทอดออกไปในแนวทางนี้ผมไม่ไปทางไหนแล้วเพราะมันได้ทุกพืชตอนนี้ผมปลูกพริกปลูกอ้อยทุกอย่างเลยนะ ใช้ระบบนี้ทั้งหมดโดยไม่โดยทุเรียนผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำสาร และพืชของผมไม่ได้ใช้ยาเคมีอยู่แล้วในรูปแบบอินทรีย์แล้วมาทำในระบบนี้มันแข็งแรงขึ้นแต่ผมไม่ได้ใช้เหมือนเดิม อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนดูนะก็พูดไวหน่อยเพราะว่าคลิปมันยาวๆแล้วมันจะ เพื่อนเพื่อนเบื่อกันนะวันนี้เป็นวันที่ห้าก็จะมาดูว่าทุเรียนผมเป็นแบบไหนบ้าง อันนี้ทุเรียนไม่ทำสารก็จะออกอยู่ประมาณนี้นะฮะนี่อันนี้เป็นมะเขือพวงรุ่นแรกอ่าก็จะเป็นรุ่นกับที่เขาทำสารแต่น้อยจะมีแค่ต้น สองต้นสามต้นอ่ะสามต้นเองแต่ต้นนี้จะมีเยอะหน่อยต้นอื่นก็จะมีสองสามกิ่ง นะต้นนี้ก็จะมีพอต้นอยู่นี่ฮะพอต้นอยู่ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือพวงอันนี้ที่ออกก่อนเลยมะเขือพวงยาวๆใหญ่ๆประมาณนี้แหละ อ่ามะเขือพวงเล็กแล้วนี่ฮะแล้วก็จะมีตรงนี้สองสามกิ่งแล้วก็ มีตรงนี้กำลังออกเป็นไข่ปลาตาปูอีกแล้วก็ข้างบนอีกก็จะมีไข่ปลาตาปูจะมีสองรุ่นในต้นเดียวเนี่ยผมว่าต้นรุ่นเนี้ย อ่าจะมีสองสองรุ่นในต้นเดียวปีนี้จะมีทุเรียนหลายรุ่นในต้นเดียวเยอะ อันนี้จะเป็นจะเป็นแขนงหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่ามันแหลมมันไม่ทู่ อ่ะแล้วก็ด้านบนก็จะมีออกอีกนี่ฮะ แล้วก็จะมีตามมาเรื่อยๆนะจะมีตามมาเรื่อยๆ เนี่ยเราจะมีโซนหลังบ้านที่ผมให้น้ำยังไม่ออกก็มีนะ อ่าเพราะว่าปกติปีที่แล้วของผมก็จะออกอยู่วันที่หนึ่งมกราที่จำได้นะแต่ปีนี้มันจะมาเร็วอยู่อันนี้เป็นเอ่อพลอยลินจง นี่ครับปีที่แล้วสอนดอกออกมาแต่ไม่ติดนะนี่ก็เริ่มมาแล้วนี่เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว แต่จะไม่รู้จะแหลมเปล่าให้น้ำไปเยอะด้วยแต่อันนี้เป็นดอกแล้วนี่ฮะ นี่กิ่งนี้ปีที่แล้วเข้ามาแต่ปีนี้ช่อเดียวนะดอกเดียวช่อเดียวแต่ปีนี้จะมาหลายช่อหน่อย เนี่ยมาแล้วนี่ฮะอ่า มาแล้วแล้วต้นแค่นี้แล้วเป็นทุเรียนที่เอ่อ ที่เดินไปอ่อนเดินยอดอ่อนก็ออกดอกได้นะเพราะนั้นไม่มีอะไรเป็นกฎเกณฑ์ไม่มีอะไรเป็นหลักตายตัวทุเรียนไม่ได้ทำสารทุเรียนไม่ได้ขวาดโคนทุเรียนทำให้รกๆให้น้ำตามปกติถ้าใบเขา จะเป็นแบบไหนไม่รู้ <laughs> แต่ออกดอกได้พอจบไม่ต้องไปซีเรียสว่ามันจะตั้งตรงกระดกกระเดก แตกยอดอ่อนไม่แตกยอดอ่อนใบตันใบหูใบอะไร นะออกดอกให้หมดเพราะนั้นไม่ได้มีอะไรถูกผิดเลยไม่มีอะไรที่ว่ามันจะ ยึดได้เลยว่าปีนี้ต้องแบบนี้ปีนั้นต้องแบบนู้นปีนี้ต้องสุดท้าย ยึดปีที่แล้วเอามาให้น้ำสุดท้ายทุเรียนแลบใบอ่อนหมดไม่ได้ ปีนี้ผมให้น้ำสามวันครั้ง เอ่อ ในการกดน้ำเนี่ยผมจะอยู่ประมาณหก เจ็ด รอบแรกอะห้าวัน แล้วก็ก่อนลอยกระทงเนาะแล้วก็ฝนมาแล้วใบร่วงอันนั้นทายไปเก่ารอบสองนี่แปดเก้าวันทุเรียนไม่โศก <laughs> ปีนี้แล้วเข้าไปแล้วออกไม่ออกไม่รู้ก็สุดท้ายก็ต้องมาสามวันให้สามวันให้ตรงนั้น นะเดี๋ยวให้ดูอันนี้เป็นเอ่อ ไอ้พริกไทยออกสองรุ่นนี่เก็บเป็นรุ่นแล้วนะเก็บขายไปรุ่นแล้วนี่ออกมาอีก ถือว่าในการทำปุ๋ยฮอร์โมนแบบเนี้ยผมว่าโอเคเลยนะที่ผมทำทั้งหมดเลยอันนี้เป็นเงาะ เงาะลิ้นจี่เงาะลิ้นจี่ปีนี้อ่าถือว่าน่าจะดีขึ้นเพราะผมได้ใช้ตัวพ่นอ่าตัวสูตรสูตรสูตรสีที่ผมหมักพ่นบวกกับแคลเซียมโบรอนด้วย นี่ฮะ แล้วก็ให้น้ำด้วยเพราะตอนแรกเราไม่ค่อยเข้าใจเรื่องเงาะเท่าไหร่ก็ไม่ได้ให้น้ำแล้วก็ไม่ได้พ่นตัวแคลเซียมโบรอนคิดว่าในในในตัวน้ำหมักของเรามันพอเพราะนั้นเราก็ต้องมาเติมตัวแคลเซียมโบรอนมันไม่พอนะเอาจริงมันไม่พอนะ ตรงนี้มันก็จะลดการหลุดร่วงได้เยอะ แคลเซียมโบรอนก็สูตรที่เราซื้อตาม แอปฟ้าไอแอปแอป ออนไลน์อ่ะแล้วก็มามาขยายได้เลยไม่ต้องมีอะไรมากหรอกมันไม่ได้ใช้เยอะเพราะเรามีจุลินทรีย์ ที่จะช่วยของเราอยู่แล้วอ่ะอันนี้หนึ่งต้น เนี่ยฮะอันนี้ก็ต่อแตกกำลังแตกใบอ่อนอยู่อ่ะเดี๋ยวพาไปดู อ่าหลังบ้านของผม ไอ้ต้นเล็กที่ออกต้นใหญ่ยังไม่ออกเท่าไหร่อันนี้ก็ปลูกพริกปลูกอะไร เนี่ยก็วันนี้มาอัปเดตให้เพื่อนด้วยว่าอ่า แนวทางการทำปุ๋ยในรูปแบบของผมอันนี้เป็นระยะชิด นะฮะระยะชิดนี่ปีนี้รอให้เขาออกก็ออกไม่ออกก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรเพราะต้นมันยังไม่ได้ เราไม่ได้เร่งไม่ได้สมไม่ได้สมบูรณ์มากนี่ฮะอันนี้เป็นพริกพันธุ์อีโตะ นี่ฮะใบประมาณนี้แหละนี่ฮะก็ผมปลูกไว้อยู่ นี่หลายต้นเลยเนี่ยไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลงเลยแล้วไม่ได้พ่นฮอร์โมนเลย ตอนนี้ลดแต่ตัวน้ำเอ่อ น้ำหมักปลาเอน้ำหมักขี้วัวฮะน้ำหมักปลาทะเลของเราแล้วก็เป็นตัวฮิวมิกที่เติมอากาศ ที่ผมทำในคลิปนะลองดูนะผมก็มาผสมผสมรส นี่ฮะปลูกได้ประมาณยังไม่ถึงสองเดือนเดือนเดือนเศษ อ่าก็ประมาณนี้แล้ว นี้ไม่มีอะไรมากก็มาอัปเดตในการ ในรูปแบบที่ผมทำสวนแล้วก็เนี่ยทำปุ๋ยใช้เองก็จะเริ่มมีดอกแล้ว ปลูกไว้สองร่องทุเรียนของผมเนี่ยจะปลูกสองข้าง อ่าเพราะนั้น ปลูกได้หมดนะทุเรียนอ่ะไม่ เขาไม่ได้พืชวิเศษอะไรเขาเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งเพราะนั้นอะไรอยู่เขาได้หมด ไม่ต้องไปสนใจว่าอะไรจะทำเป็นไฟทงไฟท็อปมันมีอยู่แล้วถึงไม่ปลูกมันก็มีอยู่แล้วถ้าจุลินทรีย์เราหมดไปจุลินทรีย์กลุ่มดีเราหมดไป อย่างที่บอกใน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 ธรรมชาติมีจุลินทรีย์สามกลุ่ม มีดีเป็นกลางไม่ดี เป็นกลางเยอะสุดนะ ตัวดีเนี่ยถ้าเรารักษาไม่ดีเราใช้เคมีมากตัวดีน้อยกลุ่มเป็นกลางเข้าได้หมดจะเข้ากับดีก็ได้เข้ากับไม่ดีก็ได้เพราะถ้าจุลินทรีย์เราไม่มี ในในในผืนตรงนี้แล้วเนี่ย จุลินทรีย์ดีไม่มีเนี่ยมันก็จะมีมันก็จะทำให้กลุ่มเป็นกลางไปเข้ากับไม่ดีแล้วแล้วก็ทำให้ดินเราเสียเกิดโรคเกิดอะไรหลายอย่างเนี่ยอ้อยเนี่ยผมก็ปลูกอ้อยสุพรรณห้าศูนย์ แต่ก็โตขนาดนี้แล้วนี่ฮะอ่า นี่ผมปลูกพริกหมดเลยนะอ่าระยะทุเรียนระยะชิดของผมก็ ใหญ่หมดแล้วอย่างที่เพื่อนเห็นที่ผมทำคลิปเนี่ยฮะก็ใหญ่หมดแล้วแต่ว่าช้าหกปีแล้ว ผมไม่ได้เล่นเคมีอ่าที่ผมบอก ตามรูปแบบที่ผมทำเนี่ยแล้วก็พามาดู ทุเรียนอีกหนึ่งโซนครับผมตรงนี้ หลังบ้านอันนี้เป็นทุเรียนที่ตัดยอดที่ตัดต้นเลยไม่ตัดยอดหรอก เป็นที่ไม่โตไม่ไปไหนมาไหนนี่แตกละนี่มีเพี้ยไก่แจ้อยู่อ่า ไม่เป็นไรนะไม่ไม่ต้องไปซีเรียสมันเนี่ยเขาก็กินนิดนิดหน่อยหน่อยไม่ต้องไปซีเรียส เนี่ยแต่ยอดเดินยอดแล้วนี่ฮะแล้วก็เนี่ยประมาณนี้ เห็นไหมฮะ ระบบรากเขาเริ่มดีขึ้นเพราะเราทำระบบนี้ ต้นนี้ยังไม่ออก นะต้นนี้นะวันนี้ยังไม่ออกแต่มันมีฟอร์มอยู่ ผมก็ให้น้ำไปปกติก็จะจะดูว่าเขาจะออกประมาณไหนเนี่ยก็มีฟอร์มของเขาอยู่ เนี่ย แต่ว่าฟอร์มมันไม่ใช่ ว่าจะเป็นจะเป็นดอกร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะมีหลุดแขนงด้วยหลุด ฟอร์มตาดอกด้วยมันมันหลายอย่างนะตรงนี้ เออเนี่ยทุเรียนผมไม่ได้ทำสารไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลง ทำสูตรปุ๋ยใช้แล้วก็พ่น ออกได้อันนี้ออกต้นเล็กเนี่ยออกเพราะว่าต้นเล็กเป็นโคก ผมสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือเราเก็บเป็นข้อมูลนะในคลิปของผมเนี่ยจะทำให้เก็บเป็นข้อมูลไม่ได้ไปแนะนำอะไรใคร เก็บเป็นข้อมูลในแนวทางที่ผมทำแตกต่างจากเพื่อนๆร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเพราะเพราะเพราะผมทำโดยการ ไม่ได้พ่นยา ฆ่าแมลงนี่ฮะ แล้วก็ทำในรูปแบบที่ใช้ปุ๋ยนิดเดียว แต่ถามว่าออกไหมเพื่อนๆใช้ปุ๋ยมากส่วนบางส่วนก็ออกบางส่วนก็ไม่ออกนี่ฮะ โคนตรงนี้จะโล่งๆหน่อยแล้วรากของเขาจะเริ่มลอยแล้วดินฟู อันเนี้ยผมไม่ได้ถอนหญ้านะ ผมตัดหญ้าแล้วมันตายไปเองเนี่ยดินมันก็เลยเปลือยพอดินเปลือยเนี่ย ในการทำระบบทุเรียนเนี่ย ทุเรียนดิน ไม่รู้ไอ้ต้นนู้นไม่เปลือยมันก็ออก <laughs> แต่ต้นนี้เปลือยอ่ะ มันก็ออกเป็นมะเขือพวงนี่ฮะ อันนี้ต้นมันเล็กจริงเนี่ยอันนี้มีรุ่นสองออกมาอีกทุเรียนปีนี้จะมีสองสามรุ่นติดติดไล่กันเลยเนี่ย ด้านหลังจะเป็นรุ่นสองไข่ปลาตาปูเนี่ยกิ่งนู้นแต่กิ่งนี้จะเป็นมะเขือพวงละ เขือพวงเล็กละเนี่ยนี่กำลังออกมาเนี่ย อันนี้รุ่นหนึ่งอ่ะ สวนผมสวนปีเนี้ยสวนเนี้ยทุกสวนอ่ะจะมีเป็นสิบรุ่นเอาง่ายๆเลย อย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสี่ห้ารุ่นแต่ละสวนอันนี้ต้นนี้เออสองรุ่น ต้นนี้ยังไม่ออกแต่มีตาปุ๊บๆออกมา อันนี้ก็ไปอีกรุ่นหนึ่งโอ้โหมัน แล้วเดี๋ยวผมว่ามกราจะมีรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะ ก็ต้องดูอีกหลายๆหลายๆอย่างเนี่ยเริ่มเริ่มมาแล้วแล้วค่อยๆเริ่มมา แต่ยังไม่ได้ แต่ไม่ต้องไปไปวัดกับใครนะส่วนผมไม่ได้มาทุกกิ่งไม่ได้มาพลึบเหมือนทุเรียนทำสารนะ มันจะมาแค่กิ่งกระยุ่มกระยิ้มแต่ถามว่ามันพอต้นไหม ถึงเวลาให้มันติดลูกเดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้นเพราะเราบอกอะไรไม่ได้ นะถึงเนี่ย อ่ะโคนต้นประมาณนี้ไม่ได้ฝาดโคนไม่ได้อะไรเหมือนเดิมนี่ฮะ เนี่ยเหมือนเดิมเลยทั้งสวนเลยอย่างนี้หมดเลย ผมก็ให้น้ำให้อะไรแต่แต่ส่วนข้างๆเขาทำสารเขาออกดอกรุ่นมะเขือพวงเนี่ยพรึบเลยปีนี้เขาออกดีนะ ก็ต้องต้องต้องว่ากันตามตามรูปแบบที่เขาทำตรงนั้นส่วนหนึ่ง แต่ แต่ของผมทำในรูปแบบนี้ออกแค่นี้ต้นทุนผมแค่นี้ผมโอเค นะผมไม่ได้ซีเรียสไม่ต้องไปเร่งอะไรนะฮะทุเรียนหรือว่าต้นไม้เดี๋ยวพอธรรมชาติเขาได้มกราหลังจากนั้นไปทุเรียนต้นไม้จะเริ่มออกดอกมะยงชิดผมยังไม่ออกอ่า อะไรอีกหลายอย่างยังไม่ออกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอฝนอาจจะมาธรรมชาติอ่ะมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากแต่เรา ไปเปลี่ยนแปลงโซเชียลตรงนั้นส่วนหนึ่งในโซเชียลทำให้เราเขวทั้งหมดเพราะโซเชียลไปรู้อะไรมากเกินไป โดยที่เราไม่จำเป็นต้องรู้ขนาดนั้น ถ้าเรามองธรรมชาติโดยรวมทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างจากเดิมเลยถ้าเราลองกลับมาไม่ดูโทรศัพท์ไม่ดูโซเชียลไม่เร่งตัวเอง นะ แล้วกลับมาคิดมาวิเคราะห์มา มาวิเคราะห์ดูแล้วลองดูว่าธรรมชาติมันเปลี่ยนแปลง จริงไหมถามว่าเปลี่ยนไหมเปลี่ยนแต่มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากขนาดนั้น นะเพราะผมเองอ่ะไม่ได้ดูโซเชียลอะไรมาเออดูแต่ถามว่าไม่ได้ดูระบบลมระบบอ่าอะไรมากมายไม่ได้ดูตรงนั้นเลย ผมก็รอแค่ธรรมชาติให้เขาพร้อม ถ้ามันไม่ออกรอบนี้ถึงเวลาถ้าต้นมันสมบูรณ์ถ้าอาหารเราให้พอเนี่ย ยังไงก็ออกแต่ออกมากออกน้อยแค่นั้นเองนะออกแล้วติดดีไหมอีกนั้นอีกส่วนหนึ่ง เพราะนั้นการออกดอกที่ดีผมมีประสบการณ์ก็คือ เอ่ออันนู้น การยาวของผมออกดอก เกือบทุกกิ่งไม่รู้มันออกเองมันมันสมบูรณ์เองมันนะมันเป็นแบบ เอ่อเราให้ทานอาหารดีทำอินทรีย์ด้วยนะ บานเป็นซากุระแบบพลืบเลยสุดท้ายไม่เหลือสักลูก ประสบการณ์เพื่อนๆก็มีทุกคนอยู่แล้ว สุดท้ายไม่เหลือสักลูกหนึ่ง เพราะนั้น การทำทุเรียนอย่าอย่าไปซีเรียส จะยิ้มได้ต่อเมื่อเราตัดลงเข่งได้ตังเข้าเป่าแค่นั้นเองนะไม่ได้มีอะไร วัดเลยว่าออกดอกดีแล้วมันจะได้ดีตรงนั้นส่วนหนึ่งออกดอกดีขึ้นลูกเท่านี้แล้วโยงเชือกแดงแดงแดงได้แล้วสุดท้ายลมตีเอ้ยไม่ใช่ลมตี เอ่อมันเดินใบหรืออะไรเงี้ยสักอย่างสลัดเกือบหมดอีก คือธรรมชาติอ่ะมันมันไม่มีอะไร เอ่อ ตายตัวเลยแต่ละปี ทำสวนทุเรียนต้องดูสวนตัวเองอย่าไปดูสวนคนอื่น เพราะนั้นศึกษาสวนตัวเองอย่างเดียวแต่เอาฟังของคนอื่นแล้วมาประยุกต์เอา อย่าไปเก็บเอาของเขามาทำเก็บเอาสวนตัวเองเนี่ยแต่ละปีแต่ละปีอย่างที่ผมพยายามทำ YouTube เพื่อนๆทำเฟซทำอะไรเก็บข้อมูลของตัวเองลง YouTube ดีที่สุดแล้วกลับมาย้อนดูว่าปีนี้เราทำแบบนี้เออมันดีหรือว่าปีนี้อากาศเป็นแบบนี้นะเราทำแบบเดิมไม่ได้ปีที่แล้วผมออกดอกปุ๊บผมให้น้ำทุกวันวันละ หนึ่งถึงสอง รอบนะ แต่ให้แค่ห้านาทีห้านาทีประมาณอยู่สักอาทิตย์หนึ่งถึงดอกเนี่ย อ่ามันเดินได้ไม่ฝ่อไม่อะไรแต่วันณปีนี้ให้น้ำอย่างนั้นไม่ได้ ให้น้ำอย่างนั้นจะแลบแขนงจะออกแต่ใบ ไม่รู้มันจะเดินแต่ใบอ่อนอย่างเดียวทุเรียนไม่ยอมจะโศก ผมสังเกตแล้วผมก็เลยให้น้ำ ปีนี้ปีหกเจ็ดเนี่ยผมก็ให้น้ำแบบสามวันคือเราก็ทุงน้ำได้แค่สองครั้งเองเอ่อก่อนลอยกระทงและหลังลอยกระทง พอฝนเนี่ยมันมันตกช่วงลอยกระทงพอหลังจากนั้น มันแล้งเนี่ยแล้งแล้วมีลมมีอะไรเงี้ยเราคิดว่ามันจะออกแต่สุดท้ายไม่ออก เนี่ยเราก็เลี้ยงน้ำไปเรื่อยๆแต่ไม่ได้ดันน้ำทุกวันอันนี้ของผมเป็นดินเหนียวดินก้นบ่อดินลูกรังแบบปึกนี่ฮะเดี๋ยวนี้เป็นดินดำไปแล้วนี่ เป็นดินดำไปแล้วนี่ฮะเป็นดินดำมีมูลไส้เดือนมีอะไรไปแล้วเพราะเราทำอินทรีย์มาตลอดแล้วก็มาเติมในระบบนี้เข้าไปหน่อยโหฟู ฟองเป็นดินดำไปแล้วไม่ใช่ดินก้นบ่อที่เอาขึ้นมาแล้วเป็นดินแบบโอเคแล้วโป่งรดน้ำเนี่ย น้ำไม่ค่อยจะไหลออกข้างแล้วน้ำจะซึมลงเลย เนี่ยน้ำน้ำมันจะซึมลงด้านล่างเลยนะ ตรงนั้นส่วนหนึ่งแต่ต้นนู้นตาย ทุเรียนผมตายเพราะว่าไอ้ต้นเนี้ย เอาโรคไปไอ้ต้นนี้รอดไอ้ต้นนู้นเรียบร้อย แล้วต้นนั้นเป็นสิบปีผมก็ปลูกแบบ อ๋อ ไม่ได้ยกโคกแล้วก็เอาดินมาถมสุดท้าย มันก็เริ่มมีอาการเนี่ยต้นนี้ก็มาเหมือนกัน ทุเรียนใหญ่ของผมเนี่ยปลูกแบบดั้งเดิมหมดเลยแล้วผมเอาดินมาถม มาถมพูนโคก แต่มันไม่ดีนะเพราะว่าทุเรียนผมเป็นสิบปีหมดแล้ว แต่สุดท้ายเนี่ยต้นผมก็เลยยอมว่าต้นไหนตายเราก็ปรับดินเอาโคกขึ้นมาใหม่ เอาดินถมใหม่แล้วเดี๋ยวปรับปรุงฟื้นดินแล้วก็ปลูกใหม่ฮะต้นไหนที่อยู่ได้เนี่ยเขาก็รอดแล้วตอนนี้ราก เริ่มขึ้นข้างบนแล้วในการทำระบบเนี้ยเริ่มมีรากฝอยรากตะเข็บตะขาบขึ้นมาแล้วเนี่ยแต่ดินก็ยังแดงอยู่นะแต่มีดินเนี่ยแต่มันนุ่มมันฟูกว่าเดิมเยอะเลย อ่ะวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากเป็นแนวทางการเก็บข้อมูลให้เพื่อนอ่า ได้เข้ามาดูและเป็นแนวทางของผมในปีนี้ส่วนนี้ด้วยฮะ แล้วปีหน้าก็จะมาดูข้อมูลในในวันนี้ว่าปีหน้าออกดอกแบบเนี้ยแล้วมันจะทำแบบไหนอีกอากาศแบบเนี้ยเพราะปีนี้ผมไม่ได้ให้น้ำเหมือนปีที่แล้วอ่ะ หลายๆอย่างแต่ปีนี้ผมทำ เอ่อในระบบปุ๋ยทำเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยเออข้างหน้ามีออกอยู่ต้นโน้นต้นใหญ่แล้วก็มีต้น อ่าที่มีลูกปีที่แล้วตายไปอีกต้นหนึ่งเหมือนกันนะเพราะว่ามันเน่าคอดินผมปลูกแบบ เอ่อไม่ได้ยกโคกนั่นแหละถึงเวลาเนี่ยมัน ท็อปเป็นข้างแต่มันอะไรไม่รู้คอเน่าหมดเลยแล้วก็ขึ้น บนตาย <laughs> ปีนี้เสียทุเรียนไป สองต้นแล้วเหลืออีกต้นหนึ่งจะเสียหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ นี้แต่ไอ้ต้นที่มันป่วยก็อ่าตอนแรกเนี่ย มันดันไม่ตาย <laughs> มันดันรอดเฉย นี่ไอ้ที่มันป่วยตอนแรกเนี่ยแล้วพา ไปติดต้นนู้นต้นนู้นดันเรียบร้อยต้นนี้เลยแห้งเรียบร้อยแล้ว แตกเนื้อแตกอะไรหมดแล้ว <laughs> ไม่รู้มันนะ เพราะนั้นในการทำสวนทุเรียนเนี่ยไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งสิ้นเลยนะ ทำเคมีทำอินทรีย์อะไรแล้วแต่ป่วยทั้งหมดเนี่ย ผมบอกเลยผมทำมาถ้าเราเอ่อรู้พื้นที่เราเองแล้วเรารั้นหรือเราดื้อผมมารั้นดื้อแล้วปลูกในรูปแบบที่ทุเรียนไม่ชอบ สุดท้ายถึงเวลา มันไม่ได้ตายในปีนั้นหรอกมันอาจจะรอดได้สามสี่ปีหรือห้าหกปีมีลูกแล้ว ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเขาก็เรียบร้อยไปเองม่องเท่งสิบปีผมก็ตาย เพราะนั้นไม่มีอะไรยั่งยืนเลย เพราะนั้นเราเราทำทุเรียนเนี่ยก็พยายามให้โคก หรือให้ให้ให้ต้นของเขาเนี่ย คือยังไงสูงจากระดับพื้นเดิมนิดหน่อยให้ก็ยังดีเพื่อที่จะให้รากเขาลอยกินอากาศ แล้วก็จะไม่ค่อยป่วยเป็นเรื่องเน่าคอดินไฟทอปเทอร่าอะไรแล้วแต่โรคที่จะตั้งชื่อมาเนาะ สุดท้ายมันก็เป็นโรคที่เราอะตั้งชื่อมาทั้งนั้นแหละไม่มีอะไร เพราะว่าเกิดมาที่แรกเราก็ไม่รู้จักหรอกสุดท้ายก็คือการวิจัยแล้วก็ตั้งชื่อขึ้นมาแล้วแต่ใครอยากตั้งเพราะนั้น เรารู้แค่กลุ่มจุลินทรีย์พอมีกลุ่มดีกลุ่มไม่ดีกลุ่มเป็นกลางจบแล้วทำยังไงให้ได้ให้กลุ่มดีและกลุ่มเป็นกลางอยู่ในสวนเราให้มากที่สุด แค่นั้นเองมันก็ป้องกันได้นะ แล้วก็ในหลักการทำปุ๋ยของผมเนี่ยผมก็บอกแล้วมีการคือเล่นแร่แปรธาตุ คือมีตัวตึงตรึงปุ๋ยแลกประจุนะมีที่อยู่ก็คือเนี่ยพวก อินทรีย์วัตถุพวกใบไม้พวกอะไรเงี้ยคุมให้จุลินทรีย์อยู่เพราะจุลินทรีย์เป็นตัวอะไรเป็นตัวพาอาหารพา เอ็น พี เค ให้ต้นไม้เรากินเพราะนั้นเราใส่ปุ๋ย เอ็น พี เค ลงไปเนี่ยต้นไม้ไม่ได้กินนะก็เท่ากับเปิดน้ำแล้วก็ทิ้งถ้าจุลินทรีย์เราไม่มีหรือจุลินทรีย์กลุ่มไม่ดีเรามีเยอะเขาก็กินกินเหมือนกันแต่สุดท้าย มันจะก่อโรคขึ้นมาในอนาคตเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆช่วง ให้มันออกดอกแล้วก็หรือว่าช่วงกำลังบานอีกทีก็ได้จะได้รู้ว่ามองเห็นชัดว่ามันติดดีขึ้นไหมในระบบนี้ทำแล้วมันออกได้เกือบทุกต้นไหมตรงนั้นส่วนหนึ่ง อันนี้เพื่อนๆเอาไปประยุกต์ได้นะผมไม่ได้บอกว่า เราไม่ได้ผมไม่ได้บอกว่าทำสารไม่ได้นะ เราทำสารได้แต่ถ้าเราถ้าเราลดต้นทุนได้ผมก็คือเป็นแนวทางผมอะทำแล้วคิดว่าผมทำในระบบนี้ลดต้นทุนลดต้นไม้สมบูรณ์ทำขนาดนี้ออกดอกได้ถ้าผมทำสารมันก็ออกได้เหมือนกัน แต่นี้ผมไม่อยากทำแค่นั้นเองผมก็จะปล่อยให้เขาออกธรรมชาติทุกปี นะแต่ถ้าปีไหนผมอดตายผมอาจจะทำ <laughs> ล้อเล่นนะผมก็ไม่ทำหรอกผมก็อยู่นี้ผมต้องรอ สร้างสวนใหม่ก่อนให้ได้ก่อนเดี๋ยวผมจะทำสวนใหม่ในรูปแบบนี้แต่ผมจะโฉบสารดูแล้วมันจะออกไหมตรงนั้นส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่ผมอยู่ที่บ้านเนี่ยผมไม่ทำทั้งสิ้นผมก็จะทำในรูปแบบให้เขาค่อยๆฟื้นต้นขึ้นไปเรื่อยๆเพราะดินผมไม่ได้มีต้นทุนดินที่ดีมาในทีแรกผมค่อยๆปรับเอา สุดท้ายมันก็ได้ออกมาในรูปแบบที่ผมเริ่มต้องการแล้วปลูกพืชปลูกผักอะไรได้หมดแล้วพริกก็เริ่มเริ่มปลูกได้โดยที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ย อ่ะ เอ็น พี เค เลยเนี่ยมันก็แตกใบได้ขนาดนั้นมันมีธาตุอาหารในดินอยู่แล้ว นะเดี๋ยวหลังจากนี้พอผมจะเอาดอกผมก็จะเติมตัวสูตรสูตรสี่สูตรที่ผมหมัก อ่าไอ้สูตรน้ำอ่ะสูตรสูตรสามอ่ะสูตรที่ผมหมัก ตัว เอ็น พี เค กับน้ำเนี่ยเจ็ดแปดวันเนี่ยให้มีแอมโมเนีย เนี่ยผมจะเอาตรงนี้มาละลายน้ำแล้วก็เอาบัวลดโคนเติมไม่ได้ใส่เป็นปุ๋ยเม็ดนะหรือว่าไม่ได้ใส่เป็นตัวสูตรแห้งก็จะลองดูเพราะว่าดินของผมมันดำแล้วตรงนี้ส่วนหนึ่งผมไม่ค่อยได้ทำคลิปออกไปเพราะ ผมเราบอกแล้วผมทำด้วยใจจริงๆช่องผม ไม่ได้มีอะไรขายอยากสนับสนุนผมตอนนี้มันมีแอปที่ให้ลงสั่งซื้อนะผมก็จะฝากข้อมูลสั่งซื้อของในแอปเนี่ยก็ลงไปในในตัวนี้แค่นั้นเอง นะผมก็พยายามให้ ด้วยใจสุดๆแล้วแต่แล้วแต่เพื่อนๆนะจะดูหรือไม่ดูไม่ได้ว่าผมทำของผมอย่างนี้ตลอดทุกปี แต่เพื่อนจะเห็นการเปลี่ยนแปลงหลังที่จากนี้ไปเรื่อยๆหรือเพื่อนๆที่ติดตาม เข้ามาก็จะเห็น ว่าถ้าผมเติม เอ็น พี เค เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงเหมือนสวนเพื่อนแล้ว เห็นไหมฮะแต่ผมเติมแค่น้อยๆแล้วไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเลย อันนี้เพื่อนๆน่าน่าจะตระหนักบ้างนะน่าจะคิดว่าเฮ้ยมัน มันโม้ชิบหายเลยมันทำได้ไงวะอะไรเงี้ยนะอ่ะประมาณนี้สวัสดีครับ